ตำรวจภูธรแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านยังคงค้นหาเด็กชายอายุ2 ขวบที่หายตัวไปจากบ้านพักในพื้นที่บ้านผาสุกหมู่ 20 ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาแม้ว่าจะออกค้นหาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบตัวค่ะ เจ้าหน้าที่ได้เน้นการค้นหาแบบปูพรมขึ้นไปตามลำห้วยใกล้กับหมู่บ้านซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่เด็ก2 ขวบนั้นมาเล่นฟุตบอลจากนั้นก็ไม่มีผู้ใดพบเห็นอีกเลยค่ะเจ้าหน้าที่หวังว่าจะเจอตัวในจุดจุดหนึ่งซึ่งเด็กอาจจะเดินตามเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่ขึ้นไปตามลำน้ำแล้วก็หาทางกลับไม่ได้ ภายหลังวันนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการค้นหาแบบปูพรมโดยรอบบริเวณบ้านแล้วก็พื้นที่ป่าข้างเคียงในรัศมี 2 กิโลเมตรเนื่องจากว่าทีมค้นหานั้น ได้กลิ่นโชยเหม็นเน่าเป็นระยะนะคะจึงได้ตรวจสอบตามกลิ่นไปแต่ปรากฏว่าเป็นเพียงซากงูตายค่ะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการปรับแผนออกค้นหาตามลำน้ำแล้วก็เพิ่มระยะการค้นหาที่ไกลออกไปขึ้นขณะเดียวกันชุดค้นหาอีกชุดนั้นก็ได้เข้าไปหาตามไร่สวนลุงของเด็กที่ใช้พักอาศัยเพราะว่าลุงของเด็กนั้นมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่เบื้องต้นก็ไม่พบร่องรอยอะไรค่ะ ตอนนี้ทางญาติชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้ความพยายามในการค้นหาตามจุดที่คาดว่านั้นเด็กอาจจะไปได้โดยยังไม่ตัด ในทุกประเด็นหรือว่าข้อสงสัยใดนะคะเพื่อที่จะตามตัวเด็กให้เจอโดยเร็วที่สุดค่ะ